ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ สี่สิบเจ็ด พลังอำนาจสูงสุดของตัวเราเอง กุญแจสำคัญที่จะทำให้พวกคุณได้พบกับปาฏิหาริย์และเรื่องมหัศจรรย์ต่างๆในชีวิตของตัวเองก็คือ ระดับของการยินยอมของพวกคุณเอง ว่าพวกคุณยินยอมให้มันเกิดขึ้นได้มากน้อยแค่ไหน และกุญแจสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ระดับของความแจ่มชัด และการจดจ่อของความสั่นสะเทือนของพวกคุณเอง ที่ส่งออกไปสู่โลกแห่งความเป็นจริงของตัวเอง เพราะว่าการเนรมิตจะเกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์แต่ละคนอยู่เสมออยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งสำคัญที่จะต้องจดจำให้ได้ ก็คือ พวกคุณจะต้องคอยสังเกตการดูว่า พวกคุณกำลังจดจ่อความสนใจ และจดจ่อพลังงานแห่งความสั่นสะเทือนของตัวเอง ลงไปไว้กับเรื่องอะไรอยู่ แล้วผลของการสังเกตการนั้น ก็จะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลย ว่าพวกคุณได้เฝ้าจดจ่ออยู่กับสิ่งใดมาก่อน และได้พุ่งความสั่นสะเทือนด้านอารมณ์ของตัวเองไปอยู่กับเรื่องอะไรมาก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่ถูกนำพามาให้โดยใครก็แล้วแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณเอง ผู้คนส่วนใหญ่มักจะไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่พวกเขาไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้นในชีวิตและในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขาเอง แทนที่จะไปจดจ่ออยู่กับผลลัพธ์และความฝันและเป้าหมายที่สวยสดงดงามทั้งหลาย มนุษย์โลกทุกๆคนกำลังสร้างสรรค์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองขึ้นมาอยู่ และก็กำลังดึงดูดเอาสิ่งที่พวกเขาถือเอาไว้อยู่ในสนามพลังงานของความสั่นสะเทือนของพวกเขาเอง ให้เข้ามาสู่ชีวิตของพวกเขาเองอยู่ ด้วยกระบวนการเดียวกันนี้ทั้งหมด โครงข่ายพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก จะมีก้อนมวลพลังงานของความกลัว ความวิตกกังวล ความเครียด และความไร้ซึ่งพลังอำนาจอยู่ในนั้น ดังนั้น วิวัฒนาการของมนุษย์แต่ละคนก็คือ การจะต้องสามารถรู้ให้ได้ว่า โครงข่ายพลังงานอันนี้ไม่ใช่ของพวกเขาเองเลย เพราะว่าโครงข่ายพลังงานที่มีข้อจำกัดอันนี้ ที่เต็มไปด้วยความกลัวอันนี้ ที่ปราศจากความไว้วางใจอันนี้ และที่ไร้ซึ่งพลังอำนาจอันนี้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของแมทริกซ์ของโฮโลเกม ของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ เท่านั้นเอง และเมื่อใดที่มนุษย์โลกแต่ละคนสามารถรู้ถึงมายาการอันนี้ได้แล้วแล้วก็ ซึ่งก็คือความเชื่อทั้งหลายที่ถูกฝังหัวมานี้แล้ว พวกเขาก็จะสามารถเปลี่ยนระดับการสร้างสรรค์ของตัวเองได้อย่างมีสติสัมปชัญญะ และได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปจากเดิม เพราะว่ามนุษย์โลกแต่ละคนคือรูปธรรมแห่งดวงดาวหลากมิติอยู่แล้ว และมีความสามารถอันน่าทึ่ง ที่จะปั้นแต่งหรือแกะสลักความเป็นไปได้ของตัวเอง ให้เป็นอย่างไรก็ได้อยู่แล้ว ในโฮโลเกมอันนี้ บนดาวเคราะห์โลกของพวกคุณดวงนี้ มนุษย์โลกถูกสั่งสอนมาว่า พวกเขาคือเหยื่อที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ต่างๆ พวกเขาไร้ซึ่งความสามารถ หรือไร้ทักษะที่จะไปเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตของตัวเองได้ พวกเขาถูกสอนให้สั่นสะเทือนอยู่กับ และยึดติดอยู่กับความเชื่ออันนี้ และพวกเขาก็ถูกสั่งสอนให้ยึดติดอยู่กับความคิด และอารมณ์ ความรู้สึก แห่งการรู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควร ไร้ซึ่งพลังอำนาจ ขาดแคลน และหวาดกลัว มนุษย์โลกไม่ค่อยได้ถูกสอน ให้หรือถูกทำให้ได้รับรู้ถึงสิทธิอำนาจอันยิ่งใหญ่ หรือมหิทธานุภาพ หรือพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของตัวเองเลย เพื่อที่พวกเขาจะได้นำมันเอามาใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขา และเนรมิตเอาวิสัยทัศน์สูงสุด และความฝันอันสูงสุดของเขาออกมา ซึ่งนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลง และนี่แหละคือการเลื่อนระดับขึ้นล่ะ นี่แหละคือวิวัฒนาการของมวลหมู่มนุษยชาติ สู่การตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณล่ะ ซึ่งตอนนี้มนุษย์โลกทุกๆคนก็กำลังเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลง หรือการเลื่อนระดับขึ้นที่ว่านี้อยู่แล้ว ในแบบของใครของมัน ขึ้นอยู่กับมุมมองที่มีต่อโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขาเอง แต่ว่ามนุษย์โลกก็กำลังค่อยๆกลับไป เป็นผู้รู้ผู้ตื่นใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้ว ทีละคน ทีละคน พวกเขากำลังค่อยๆ ทวงคืนเอาสิทธิอำนาจ ของตัวเองกลับคืนมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยู่ทีละคน ทีละคน แล้วก้าวเดินเข้ามาสู่ ความมีพลังอำนาจสูงสุด ของพวกเขาเอง พวกเขาเริ่มล่วงรู้ความจริงแล้วว่า พวกเขาเองนั่นแหละ คือผู้ที่มีพลังอำนาจ และก็คือผู้ที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ขึ้น ในประสบการณ์ชีวิตประจำวันของตัวเอง และความสุข ความเบิกบาน ความรู้สึกซาบซึ้งใจ และความรู้สึกชื่นชมยินดี ก็คือกุญแจสำคัญ ที่จะนำพาไปสู่พลังอำนาจที่ว่านี้ และทั้งหมดนี้ก็คือ ความสั่นสะเทือน ด้วยรักจาก The Team Morning Message.